สำหรับลูกไก่ สองถึงสาม เดือน ทั้งคู่เป็นตัวผู้นะครับ ได้นำมาให้เพื่อนได้ชมกัน ตามสายก็จะเป็นไก่มีเหลี่ยม มีแข้งหน้า แล้วก็กระดูกโครงสร้างค่อนข้างจะดีเลย สีก็จะออกเป็น สีสานะครับ ทั้งคู่เลยนะครับ ตัวสีเหลืองก็จะเป็น ตีนจะคล้ายๆเป็ดนะครับตัวนี้ครับ ตัวแข้งเหลืองนะครับ ส่วนตัว แข้งเขียวก็จะเป็น ไก่ที่มีเกล็ดร่องลึกนะครับ รูปร่างค่อนข้างจะดีเลยนะครับ สำหรับ ลูกไก่คู่นี้นะครับผม